นี่จะเป็น ภายในอาคารชั้น2ครับผม มีสินค้าประเภทพวกอาหารทะเลแห้งพวก ผลไม้ขบเคี้ยว อาหารแห้ง แล้วก็ขนมต่างๆครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งภายนอกอาคารครับ ออกประตูแล้ว นี่ครับ นี่ภายนอกอาคารชั้น2ครับ สิมี พวกอาหารการกินครับ นี่เป็นปู ทอด ปูทอดใช่ไหม
ชิมดูได้เลยพี่
ครับ <laughs> อ๋อชิมดูได้ไหม เดี๋ยวชิมปูกันก่อนครับ น้ำจิ้ม อร่อยครับอร่อย
ค่ะไข่เค็มไหมคะ
นี่ อันนี้ไข่เค็มไชยาใช่ไหมครับ
ค่ะ
เป็นใช้ไข่อะไรครับ
ฟองละ20
ไข่ใช้ไข่อะไรครับ ไข่เป็นไข่เป็ดหรือว่าไข่ไก่
ไข่เป็ดค่ะ
โอ้
ไข่เค็ม
ไข่เป็ดไข่เค็มไชยาครับ นี้จะเป็นสตอดองใช่ไหมครับ เป็นสตอดองครับจากจังหวัดอะไรนะครับ
ค่ะ
จังหวัดอะไรครับ
สุราษฎร์ค่ะ
โอสุราษฎร์ธานีสตอดองจากสุราษฎร์นะครับ ทอดมันปลาอะไรครับ
อันนี้ปลากายนี่ปลาหมึก
อ๋ออันนี้ทอดมันปลาหมึกครับ อันนี้ทอดมันปลากรายครับ หอมน่าอร่อยนะครับ นี่จะเป็นไส้กรอกหมูใช่ไหมครับ ไส้กรอกหมูทอด นี้ไส้กรอกวุ้นเส้น ทางนี้ก็จะเป็นน้ำผลไม้เป็นน้ำส้มคั้นใช่ไหมครับ มันมีผลไม้อะไรครับ
มีทุกตัวเลยจ้ะ
อ๋อ
ข้าวโพดมีลำไยมี
อ๋อ
อะโวคาโดนมสดมีอะโวคาโดเสาวรสมีผลไม้รวม
อ๋อ
ฝรั่งลิ้นจี่บีทรูทเสาวรส
อ๋อจากจังหวัดอะไรครับ
กีวีมีหมดจ้ะส้มมีหมดทับทิมมีนะ
ของ ของจังหวัดอะไรครับ
อำเภอฝางเชียงใหม่
อ๋ออำเภอ
อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่
อ๋ออำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ก็มานะครับผม น่าทานนะครับสีเหลืองน่าทานมากน้ำส้มคั้นอันนี้เป็นอะไรครับ
นะ
อันนี้
ไข่ปลาหมึก
อ๋อไข่ปลาหมึกครับผม อันนี้ไข่ปลาหมึกจากจังหวัดอะไรครับ
ขาค่ะ
สงขลา
จากสงขลาจ้า
อ๋อสงขลานะครับเดี๋ยวดูวิธีการทำหน่อยนะครับผม ไอจะไอ ขั้นตอนแรกทำยังไงครับ
ไข่สดต้องทอดก่อน
ฮะ
เอามาทอดค่ะพี่ระวังน้ำมันกระเด็นนะคะ
อ๋อครับ <laughs> ไอแล้วเนื้อปลาหมึกใช่ไหมครับ
มันมีแต่ไข่ค่ะไม่มีเนื้อ
อ๋อมีแต่ไข่ล้วนๆเลย
ใช่
อ๋อไข่ปลาหมึกครับผม
ไข่ล้วนไม่มีแป้งค่ะไม่มีเนื้อด้วย
อ๋อไข่ล้วนๆเนาะ
มีแต่ไข่
นี่ครับของสงขลาครับ น่าอร่อยเหมือนกันนะครับผม
ค่ะ
นี่ครับทอดออกมาแล้วจะเป็นอย่างนี้ครับหน้าตา สวยน่าทานครับ แล้วนี่จะเป็นลูกชกครับผม ลูกชก ของภาคใต้ครับ ของดีของหลอยจังหวัดพังงาครับผม อันนี้จะเป็นของจังหวัดพังงาลูกชกครับจะเป็นลักษณะนี้ครับ ครับ ไออันนี้เขาเรียกอะไรครับ
ก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะพี่
เอาก๋วยเตี๋ยวเรือเตี๋ยวเรือล้วนเลย
คะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือทั้งหมดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อครับครับขออนุญาตถ่าย <laughs> จะมีส่วนผสมอะไรครับน้ำซุป ครับผม เป็นน้ำ
เนี่ยค่ะน้ำซุปก๋วยเตี๋ยว
เอาเป็นน้ำซุปเข้มข้นของก๋วยเตี๋ยวเรือ
ใช่ค่ะ
นี่ครับ
ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นสั่งได้เลยค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ